ไม่เคยได้ยินคำพูดที่เพราะขนาดนี้มาก่อน
ฮัลโหล
อ้าว เงา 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 โอ้ยชอ
ว่าแต่ก่อนหน้านี้เรา คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะก่อนที่ผมจะไปคุยกับที่บ้าน
I am นก สวัสดีครับ
อืม จำไม่ได้
สวัสดีครับ
สงสัยเว้นได้ไม่ได้
ฮัลโหลครับ
เอ้ยนะเราคุยกันเรื่องรถเสร็จเราคุยเรื่องอะไรต่อนะ
ได้ยินหรือเปล่า
ตายแล้ว
เหมือนภาพตัดไปเลย
<laughs> ป้าน่ะภาพจะตัดได้ยังไงเราก็ไม่ได้กิน <laughs> เอ๊ะ ไปนะ เราคุยเรื่องอะไรอะ
พูดอะไรหน่อยก็ได้นะ
คุยอะไรสักอย่างแล้วแกก็ไปมั้ง
เอ๊ะ ถ้ามันเถอะเดี๋ยวหาเรื่องคุยใหม่ก็ได้
อืมหรือว่าน่าจะความจำเสื่อมกันนะ จำอะไรไม่ค่อยได้เลยแฮะ
ไม่ไม่แต่เรียกว่าเสริมเรียกว่าสั้นก็พอ
อืม อะฮึม จะไม่สื่อสารกันหน่อยหรอ
อ่ามันก็เรื่องปกตินะ ผมแบบอย่างผมความจำสั้นก็เรื่องปกติบางทีผม ใส่แว่นแบบระหว่างอะไปแล้วก
โอ้เป็นคำพูดที่ดีมากเลยครับสุดยอดมากครับเยี่ยมยอดจริง
็ <coughs> ไปล้างหน้าเดินกลับมาผมก็ลืมแล้วผมวางแว่นไว้ไหน
อันนั้นก็เกินไปหรือเปล่านะ <laughs> แล้วแต่คนแล้วมั้ง
ฮะ บ้าเหรอเรื่องปกติ
อ๋อ แต่นี้ก็เคยเป็นนะ ก็เป็นแหละเออก็เป็นอย่าง
ๆโหวต นะนี่
เออ
เงา
ทำมาอยู่ข้างนอกเงี้ย
มันก็เรื่องปกติ
แล้วก็
อือฮะ
จะเข้ามาหยิบของ พอเสร็จพอเดินเข้ามาในห้องแล้ว ฉันหยิบอะไรนะ เอ๊ะ แล้วก็จำไม่ได้
เฮ้ย
<laughs> อันนี้เรื่องปกติเลย อืม แล้วแบบเวลาแบบผม
เดี๋ยวแฟนผมหึงโธ
ด้วยความที่แบบ ไม่ได้ทำงานเนาะก็อยู่ที่บ้านตอนนี้
่
ที่บ้านก็จะใช้ไปซื้อของอะแล้วแบบผมก็จะแบบ
ทำอะไรอยู่
จำไม่ได้
อยู่หรือเปล่า
แบบซื้อมา
มี
อืม
ที่บ้านใช้ซื้อสามอย่างผมจะซื้อมาแค่สอง
ไมค์หรือเปล่า พูดได้เปล่า ได้ยินใช่ไหม
นี่ใช้วิธีจดในมือถือนะแล้วก็ไปซื้อ
งงอะไรหรือเปล่า
นี่ขี้เกียจพกมือถืออะนี่ส่วนใหญ่จะไม่พกอะไรลงมาเลยเอาไปแค่ตังค์
อุ้ยอะไรนะครับไม่ได้ยิน
นี่ว่าพกไว้ก็ดีนะ
เป็นคำพูดที่เพราะจังเลยนะครับไม่เคยได้ยินคำพูดที่เพราะขนาดนี้มาก่อน
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินครับ
คือแบบเรียกว่าไงอะแบบเดิมด้วยความที่ว่าถ้า
ดูหนังอยู่ดูหนังอยู่
ฮะ
ก่อนหน้านี้ตอน คบกับแฟนอยู่นี่คอสายไว้ตลอดแต่ว่าถ้า
ดูหนังอยู่
เราโทรศัพท์ไปด้วย
ใช่
เราก็ต้องใส่หูฟังไว้นี่ขี้เกียจเอาหูฟังไปเพราะว่าใช้หูฟังอันเดียวกับคอมไงมันเป็นครอบหู
เราเล่นเกมไปด้วย
ไม่มานั่ง AFK ไว้เฉย
ก็เลย
นั่ง AFK
วางไว้
คุณรู้ไหมว่ามันกินสเปค CPU
ฮะมันก็เลยชินมาตอนนี้ก็ เลิกกัน
ฮะ
ไม่รู้อะ
ก็คง
กินสเปค CPU
เออฉันก็เป็นนะเว้ยแต่บางครั้งอะ
ทำไมคุณต้องแต่งตัวโป๊อย่างนี้ด้วยครับ
อยากให้เข้าใจเวลาคบกันอะมันไม่จำเป็นต้อง
อืม
วิดีโอคอลกันตลอดเวลามันต้องมี space ของตัวเองอะก็คือเป็นพื้นที่ส่วน
มันเป็นชุดของอวตาร
ใช่ใช่ใช่ทำไมต้องแต่งตัวโป๊อย่างนี้ด้วยอะ
ตัวบ้าง ในมุมของเรานะ
ตอบดีๆนะ
แต่คนอื่นไม่รู้แต่คิดว่าแบบ
อย่าหยาบคายนะตอบดีๆนะ
มันควรจะเป็นแบบนั้นอะไม่ใช่แบบ ต้องอยู่กันตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันทำให้เบื่อเร็วมากกันนะเว้ยส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้จะเลิกไวมาก
ไม่รู้อะมันสวยดีอะไม่สวยหรอ
เพราะว่าเบื่อ
อืม
ไม่สวย น่ารักเกินไป
ผมไม่รู้แต่
หรอ
ใช่
อยู่ด้วยกันตลอดก็อยากอยู่ด้วยกันตลอดโอเคแต่แบบ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าอยู่ด้วยกันตลอดมันจะกลายเป็นว่ามันจะไม่มีเรื่องคุยอะถ้าผมเงียบก็ต้องเข้าใจอะเนาะ
ใช่ <laughs> มันจะเงียบ
เพราะ ก็อยู่ด้วยกันตลอดจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าอะ <laughs> ก็รู้เรื่องเราทุกเรื่องอยู่แล้วอะ
ไม่โปละ
เยี่ยม มาก
ก็จะแบบนั่นแหละ
แต่งตัวให้มันรักนวลสงวนตัวหน่อย
แล้วอย่างนี้ตอนที่เคยมีนะก็
โอเค
พอทะเลาะอะไรไป นางก็จะแบบว่า
เป็นอะไรเนี่ย อืม
เปลี่ยนเรื่องอะ
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่อยฟังฉันก็เออกูไม่เล่าแล้วแล้วพอกูไม่เล่า ก็บอกว่ากูไม่คุย
เมื่อดูหนังต่อแล้วเหรอ
ไม่อยู่เหรอ
ก็กำลังจะไป
กำลังจะไป
โอเคครับต้องจบแล้วเราคุยกันเรื่อง
ใช่กำลังจะไปดูหนังต่อ
แล้วเล่นเกมนี้บ่อยไหม
อะไรนะ อะเรื่องแฟนโอเค เดี๋ยวผมลงไปเอาข้าวนึง
ถึงขั้นจดเลยเหรอ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยบ่อยอะ
เรามาคุยต่อ จดแล้วแหละ
หรอ
ต้องไม่ลืม
อืม
เสียดายจัง
ทำไมอะ
หาคนปิดคลิปยากมาก ขอสักหนึ่งประโยค
บ๊ายบาย
สั้นไป สั้นไป
คิดไม่ออกอะ บ๊ายบาย
คิดให้ออกสิ ชอบผมไม่ค่อยดังด้วยตอนนี้อยากดังตอนนี้อยากดังมาก ตอนนี้อยากดัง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 
หรอเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรอะ
ทำไปเรื่อยอ่ะ
อืม
อยากทำอะไรก็ทำ
อืม
อืมผมไม่กลัวละ
ไม่กวนไม่กวน
<laughs> เยี่ยมครับ บาย